สวัสดีค่ะ พบกับบีอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ทางธนาคารกรุงเทพนะคะ ได้มีการอัปเดตเวอร์ชันของ Mbanking เป็น สามจุดสองสามจุดหนึ่ง นะคะ ซึ่งมีใครหลายๆคนนะคะ พบกับปัญหาก็คือขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ จะมีข้อความขึ้นว่า แจ้งเตือนความปลอดภัย ระบบไม่สามารถทำรายการต่อได้ เนื่องจากตรวจพบแอปพลิเคชันต้องสงสัยที่ไม่ได้ดาวน์โหลดจากช่องทางที่เชื่อถือได้ ขั้นตอนการแก้ไขนะคะ กดตรงข้างล่างที่มีคำว่าอ่านข้อมูลเพิ่มเติม หลังจากนั้นนะคะจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ แนะสามวิธีป้องกันเลี่ยงถูกมิจฉาชีพดูดเงิน หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ให้เราดูนะคะว่าเราใช้โทรศัพท์ยี่ห้อไหนนะคะ อย่างตัวอย่างเราจะลองกดตรงที่โทรศัพท์มือถือ Samsung นะคะ ให้กดตรงเป็นลูกศรดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราก็สามารถทำตามขั้นตอนที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ทำได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ